อ้าสบายดีพี่น้องสบายดีมณีตักอะ่างหาเสดสังกะทานประเขาอยู่เฮือเนฮอดีสามเถาคนนีงเออสามเทาพระเขายูเฮ่สามเถามาเตงมาตกมาเตงมียังไงฮะเตงค่ะมีเหล้าห้ามวยมีขันมีมกอนิจ้ามีเขาวต๊เขานมแล้วมีฉันังมีอาหารครบหมด มีอาหารร้านข้าวโอมีหน้สุกหน้าเิดพร้อมโลกพรพมงคลกับงามมะลีเนาะเอองามบ่เ้อมาชจามาจานสุดขั้วเห็ดนี่แล้วคนเ่นทีคือได้คือเห็ดได้เออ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 จานคือได้จานทำถือว่ายังบริเลี่ยนน้องอื่นจบ เอาเอาพี่รา่อื่นโตเนาะนะโมตัสสะะคะวัโตะไหมนะ

ตังภาษาไทยอนตาวะอาตมานหิเจษญาสัตังตั้งตาติโสชาโดุราตุริจังทางหลายภูมิปัตตานีหาญังตั้งตู้ยานเือมสมบัิเจ้าสมบัติผาสมบัติคัมรัมภีั้งยัำทำทำมาเกิบยในฐางข้ขทาส ต้องไเไปแบบองไปแนี้ต้องไปแบบน้า้องไปแนี้ต้องไปแนี้ต้องไปแบบนา้ต้อไปี้ต้กงไปนี้ต้องไปแนีต้องไปแน้้องปแบบนี้ต้องไปแบบนต้องนีมต้องาปแนีองไปแนต้องไปแบบนี้ตองไปบบ้องไปแบบนี้ต้องบนี้ต้องไว้ อันสมบูรณ์ขามีแต่ความดเกิดขึงอ,อย่างเดียวยัางบ่อท่านได้บ่ิจาบท่านกอบอจักเป็นท่านได้ทานนั่นแบ่งออกเป็นอยู่สองอย่างคือการหายท่านมีวัตถุสิิงของต่างๆเป็นต้นเป็นหายเขาหน้าผาเมืองผาภูอาไวแหย่ตาิดาหกคือว่าอนิัฎท่านหนึ่งสามสื่เจก สะแดงค่ำฟังสอนปูอื่นไห้ผู้บาปหุ้ชิงโทษระโยตและบอเป็นปะโงโยตาลอดถึงก้านแมะนํำข้างไปนาหล,ลกสวรรค์และผนิทข้างดยบอวังอะนิตนต่อแทนซื้อวาธรำมัข้างใน,นข้างหนึ่ง เป็นข้ามคือวาเดิน่านท้านสนมอันนี้ด้วยเลยอย่างเข้า